เสื้อยืดมัดย้อมตัวนี้จะเป็นเสื้อเก่านะคะ ที่มีสีขาวหมองแล้ว แล้วก็จะเอามาทำมัดย้อมด้วยสีrungtiwaตอนนี้เราจะใช้สี3สี ก็จะมีสีสะท้อนแสงสีส้ม สีน้ำเงิน เรากลับด้าน เวลาเราบีบสีใส่เนี่ย เราจะต้องบีบสีทั้งสองด้าน เพราะว่าสีมันจะไม่ลงถึงทั้งสองด้าน เช็คความเรียบร้อยพอเราบีบสีที่ต้องการแล้วเนี่ย เสื้อตัวนี้เราจะใช้สีดำกลบ ก็คือคลุมทั้งตัว ใช้สีดำบีบสีดำคลุมทั้งตัวเราจะทิ้งไว้นะคะสักพักหนึ่ง แล้วก็มาเช็คดูว่าเสื้อที่เราย้อมไปนั้นน่ะ มันมีความแห้งหมาดหรือยัง สัมผัสได้ว่าแห้งหมาดแล้ว เราก็จะมาตัดนะคะ ตัดเชือกหนังยางออกแล้วก็คลี่ เพื่อที่จะให้เสื้อที่ย้อมแห้งเร็วขึ้น ถ้ามีแสงแดดดีๆ ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เสื้อนะคะย้อมเมื่อกลางวัน
ผ้าก็แห้ง
ดู ตกไหมคะตกไหมคะ
พอแห้งแล้วนะคะ เราก็เอาไปซักน้ำ
ต้องใส่แสงเลย
เราจะเห็นว่าสีนี้ไม่ตกเลย
ต้องใส่หน่อยเลย ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรต่างๆนะคะ
สีของrungtiwa นะคะ rungtiwa ดราย
เห็นไหมเห็นไหม จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้แต่ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่เปลืองน้ำ
สีมัดย้อมrungtiwaค่ะเอาไปตากได้เลย
เห็นไหมคะ แค่น้ำเดียว